สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆท่านนะจ๊ะ วันนี้ นี่จะวุ้น วุ้นกะทิอยากทานอะไรหวานๆเนาะ วุ้นหลากหลายสีนะจ๊ะ เพื่อนพิมพ์จะมาทานกับ โอวัลตินนะคะ โอวัลตินผสมช็อกโกแลตนิดนึงนะจ๊ะ แล้วตามไปด้วยฟองนมนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ โอวัลตินเราก็ชงไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ กับช็อกโกแลตนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา นี่จ้ะเพื่อนๆ ใส่นะจ๊ะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว ตามไปด้วยฟองนมฟองนม ฟองนม ฟองนมที่เรา ถือไว้เนาะ นานๆอยากทานหวานหวานหอมหอม นี่จ้ะเพื่อนๆหวานหวานหอมหอมนะจ๊ะ วุ้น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 เห็นไหม วุ้น นมสด โอวัลตินช็อกโกแลต จะอร่อยไหมอยากลองชิมนะ อืม หอม อืม หอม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  นี่จ้ะเพื่อนๆนี่นะคะ น่าทานไหมคะน่าทานไหมคะ นี่ อืม หอมหวานหอมหอม เติมนมให้หมด วุ้นสีขาวจ้ะ เป็นวุ้นกะทินะจ๊ะ อืม ชื่นใจจ้ะ อืม พอดียังมีลูกค้าอยู่นะจ๊ะ ก็เลยไม่สามารถ มานั่งถ่ายจริงจังได้นะคะ แอบหลบมุม แอบหลบมุม <laughs> แอบหลบมุมนะจ๊ะเพื่อนๆ <coughs> นี้ วุ้นน้ำสีเขียว สีเขียวน้ำน้ำเขียวเห็ดลูบอยเนาะ น่าทานไหมจ๊ะ <coughs> โอ้ย <coughs> เจอน้ำเย็นเนาะ อืม ช็อกโกแลตโอวัลตินนะจ๊ะเพื่อนๆ นมสดแล้วใส่กับวุ้นเนาะ วุ้นกะทิวุ้นน้ำแดงน้ำเขียว แค่นี้ก็อร่อยได้ คืนความสดชื่นจ้ะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมพ์ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ